สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวุฒิพร รัตนขันธ์ วันนี้ผมจะมานำเสนอ ศิลปินทัศนศิลป์ สาขาจิตรกรรม สาขาประติมากรรม และสาขาสื่อผสม สาขาที่ 1 ศิลปินทัศนศิลป์ สาขาจิตรกรรม ชื่อศิลปิน นายฟินเซนต์ วิลเลียม ฟานก๊อก ประวัติของศิลปิน นายฟินเซนต์ วิลเลียม ฟานก๊อก เป็นจิตรกรชาวดัตช์ในลัทธิประทับใจในยุคหลัง ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่มีชื่อเสียงและอิทธิพลมากที่สุดในประวัติศาสตร์ศิลปะตะวันตก เขาสร้างสรรค์ผลงานมากกว่า 2,100 ชิ้นภายในเวลาเพียง 10 ปีกว่า ภาพสีน้ำมัน 860 ชิ้น ผลงานของเขามีทั้งภาพภูมิประเทศ ภาพนิ่ง ภาพคนเหมือนและภาพเหมือนตนเอง ซึ่งส่วนใหญ่ผลิตขึ้นใน 2 ปีสุดท้ายของเขา ก่อนเขาจะปิดชีวิตตนเองเมื่ออายุได้ 37 ปี หลังทนทุกข์กับความจนมานานหลายปี เทคนิคและวิธีการในการสร้างสรรค์ผลงาน เทคนิคการใช้สีและการลงสีแบบ Impressionist เขาใช้สีสันสดใสและจัดจ้าน และใช้เทคนิคการลงสีแบบ Impressionist คือการใช้สีเป็นก้อนๆ หนาๆ ลงบนผืนผ้าใบ ทำให้เกิดพื้นผิวที่น่าสนใจ และสื่อออกถึงอารมณ์ของภาพ สาขาที่ 2 ศิลปินทัศนศิลป์ สาขาประติมากรรม ชื่อศิลปิน ฟรองซัว โอกุส เรเน รอเดง ประวัติของศิลปิน ฟรองซัว โอกุส เรเน รอเดง ประติมากรชาวฝรั่งเศส ผู้ที่มีความสามารถด้านศิลปะมาตั้งแต่วัยเยาว์ เขาได้รับแรงบันดาลใจมาแต่งานวรรณกรรม ซึ่งเป็นประติมากรผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของโลก เขาปฏิเสธแนวทางการสร้างประติมากรรมแบบกรีกโรมันที่ใช้สัญลักษณ์แฝงแต่แง่คิด แต่เขาพยายามแสดงออกถึงสัดส่วนความงามของร่างกายมนุษย์ และสรีระที่เหมือนมนุษย์จริงๆ เขาได้สร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมที่มีชื่อเสียงมากมาย เช่น ประติมากรรมนักคิดเป็นต้น เทคนิคและวิธีการในการสร้างสรรค์ผลงาน เป็นการปั้นและหล่อด้วยโลหะ ทำด้วยบรอนซ์และหินอ่อน วิธีการทำงานนั้นมีความซับซ้อนมาก โดยเริ่มตั้งแต่ร่างกาย การปั้นหุ่นด้วยดินเหนียว ทำแม่พิมพ์ ถอดแม่พิมพ์ จนถึงการเทโลหะบรอนซ์ลงในแม่พิมพ์ ซึ่งเขาจะให้ความสำคัญกับลักษณะกายวิภาครูปมนุษย์ มีร่างกายกำยำแข็งแรง และแสดงออกถึงท่าทางที่ดูเป็นธรรมชาติและดูมีพลัง สาขาที่ 3 ศิลปินทัศนศิลป์ สาขาสื่อผสม ชื่อศิลปิน โรเบิร์ต เราเชนเบิร์ก ประวัติของศิลปิน โรเบิร์ต เราเชนเบิร์ก เป็นศิลปินอเมริกัน ผู้ที่มีชื่อเสียงในแนวศิลปะประชานิยม ชื่อศิลปินกลุ่มนี้มีแนวคิดว่า ศิลปะสร้างขึ้นจากสิ่งสัพเพเหระต่างๆในชีวิตประจำวัน เป็นการแสดงความรู้สึกจากประสบการณ์ตรงที่ศิลปินมีต่อสังคมในช่วงเวลาที่สร้างสรรค์ผลงานชิ้นนั้นๆ เรื่องราวที่ศิลปินนำเสนอมีความหลากหลาย เช่น ดารา ยานพาหนะ โฆษณา การเมือง ไปจนถึงเรื่องอื่นๆใกล้ตัว เทคนิคและวิธีการในการสร้างสรรค์ผลงาน เป็นการผสมผสานวัสดุต่างๆ เช่น ป้ายไม้ ผ้า สีน้ำมัน กระดาษ หนังสือพิมพ์ โลหะ เศษไม้ พลาสติก เป็นต้น เพื่อสื่อถึงนักเต้นบัลเล่ต์ ซึ่งศิลปินได้ออกแบบว่าจะนำวัสดุใดไปจัดวางไว้บริเวณใด หรือเชื่อมโยงเข้าหากันได้อย่างไร โดยคำนึงถึงความเป็นเอกภาพและความสมดุลในผลงาน